วันนี้เพนจะมาตอบคำถามค่ะ ที่มีคนถามไว้ว่าตัวฝานี้เปิดได้ไหมทำความสะอาดยังไง ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับเพนจากเพจ Tumblr Me หกห้า หรือ YouTube Rookie P Chanel ค่ะ วันนี้นะคะเพนก็จะมาไขข้อข้องใจนะคะ จากคุณผู้ชมที่ได้ดูคลิปก่อนๆไปนะคะ แล้วก็ไปเจอแก้วรุ่นนี้นะคะ ก็ได้สอบถามเข้ามาว่า เอ่อรุ่นนี้นะคะฝา มันแกะได้ไหม แกะล้างไปทำความสะอาดได้หรือไม่ยังไงนะคะ เดี๋ยวเพนจะมาทำให้ดูกันนะคะ วันนี้ว่าน้องแกะได้ไหมและแกะอย่างไรค่ะ มาแนะนำกันก่อนนะคะ แก้วรุ่นนี้นะคะก็จะเป็นแก้วเอ่อ เป็นแก้วที่ Starbucks นะคะ เขาไป X กับ Stanley นะคะ เป็นแบรนด์ที่ทำแก้วเก็บความเย็นอะไรเงี้ยนะคะ ทีเนี้ยก็จะมีหลายคอลเลกชันมากที่ออกมาในลักษณะทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็ทรงแบบนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝาแบบนี้นะคะ อันนี้เพนเอามาให้ดูทั้งสองไซส์เลยนะคะ ซึ่งสองไซส์และสองสีนี้เป็นสีที่ขายในประเทศไทยนะคะสำหรับประเทศไทย เลยนะคะ นี่ขายที่ประเทศไทยที่เดียวนะ ก็จะมี ติดสกรีนชื่อ Thailand ไว้แบบนี้เลยนะคะ ส่วนรุ่นอื่นๆนะคะ ก็ มีเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเอาให้ดู <laughs> พอดีฉันอยู่ตรงนี้แป๊บหนึ่งค่ะ อ่านี่ถ้าเป็นรุ่นจากประเทศอื่นๆนะคะ ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็จะแตกต่างกันออกไป ตัวนี้เป็นสีแตกต่างกันออกไป texture ก็แตกต่างกันออกไปนะคะ ก็ แล้วแต่ประเทศนั้นๆที่ออกนะคะ ว่าออกสีอะไรรุ่นอะไรเนี่ย อันนี้ก็เป็นฝาสีขาว เอ่อ ขาวขุ่นนะ ก็ไม่เชิงว่าทึบนะ ขาวขุ่นนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะออกมาแบบใสๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็ แล้วแต่นะคะ เอาเป็นว่าเรามาแกะฝาดูกันดีกว่าค่ะว่าน้องแกะยังไงนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะฝากันเลยดีกว่าค่ะ รุ่นนี้นะคะ ฝาเขาจะเป็นฝาเกลียวทุกคน ก็คือบิดหมุนธรรมดาแบบนี้ค่ะ ก็จะออกมาแบบนี้เลยนะคะ ทั้งสองไซส์นะ เหมือนกันเลย เดี๋ยวเพนบิดให้ดูทั้งสองไซส์เลยทุกคน นี่นะคะ ตัวแก้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวแก้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้นะ เพนบอกก่อนว่าเพนเคยทำคลิปไว้นะคะ เกี่ยวกับแก้ว Stanley รุ่นนี้นะคะ ว่า มีกี่ไซส์ มีกี่ขนาด ขนาดอะไรบ้างนะคะ เพนทำคลิปไว้แล้ว เดี๋ยวเพนจะปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะ จะได้ไปดูกันเนาะว่ามีกี่ไซส์อะไรบ้างจะได้ไปเลือกใช้กันนะคะ อย่างน้อยๆวันนี้เพนก็เอามาให้ดูละสองไซส์นะคะ เออ ขอแนะนำไซส์ก่อนแล้วกันเนาะ ตัวนี้จะเป็นไซส์ สิบหก ออนค่ะทุกคน ตัวนี้ สิบหก ออนนะคะ ส่วนตัวนี้ อืม ยี่สิบ ออนซ์นะคะ แล้วก็จะมีตัวสูงใหญ่กว่านี้อีกนะคะ ซึ่งอยู่ไหนไม่รู้ คือที่เล็งเนี่ย เพราะว่าตรงเนี้ยมันเป็นชั้นที่วางแก้วนะ พอดีเพนมาลองถ่ายคลิปในห้องทำงานดูนะคะ ก็จะได้เห็นแก้วด้วยก็กะว่า เอ้ย เดี๋ยวเรื่องแก้วจะได้นั่งอัพตรงนี้เวลา แบบจะยกตัวอย่างจะได้หยิบเอาง่ายๆตรงนี้เนาะ มาเรามารู้ขนาดแล้วนะคะ อันนี้คือสิบหก อันนี้ยี่สิบเนาะ เดี๋ยวเราก็จะได้มา แกะฝาให้ดูกันนะคะ ตัวฝาจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคน ไม่ว่าจะใสหรือขุ่นนะ จะมีตัวเป็นเหมือนตัวยางซิลิโคนแข็งๆตัวเนี้ย คอยปิดอยู่ เพราะว่าตัวเนี้ยทุกคนจะเห็นเป็นเป็นรูที่เสียบหลอดใช่ไหมคะ ซึ่งมันสามารถเหมือนหมุน หมุนมันจะเห็นเป็นตรงเนี้ย เอาไว้กระดกดื่มได้ทุกคน จุด จุดตรงนี้นะ ใครชอบกระดกดื่มเหมือนเพนเนี่ย เพนไม่ค่อยชอบทานหลอด เพนชอบกระดกดื่มนะคะ ก็สามารถใช้รูตรงนี้ได้นะคะ อ่ะ อันนี้หนึ่งละสอง หรือว่าจะปิด นี่ พอเลื่อนมาก็จะปิด เอาใหม่นะ ตรงนี้เป็นรูที่เสียบหลอดนะทุกคน เสียบหลอด ชวบใช่ไหม แล้วก็พอเอาออกปุ๊บ บิดปุ๊บ อ่ะ ตัวนี้จะเอาไว้กระดกดื่มนะคะ ก็เป็นรูเดียวกับที่หลอดเข้าไปนั่นแหละเนาะ หรือบิดอีกทีนึง ก็คือจะปิดนะคะ เผื่อใครแบบเอาใส่ขึ้นรถแล้วแบบ เอ่อ กันแบบกระชอกเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ย คือคงไม่ได้กันถึงขั้นแบบไม่หกเลยนะคะ แต่อย่างน้อยๆกันกระชอกเล็กๆน้อยๆได้อยู่นะคะ อ่ะ พอเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านใน ด้านในเป็นแบบนี้ทุกคน อันนี้คือถือว่ามารีวิวให้ดูในอีกรูปแบบหนึ่งเลย เพราะว่าเผื่อใครกำลังจะตัดสินใจซื้อรุ่นนี้ จะได้รู้ว่า เอ้ย มันกันน้ำหกได้ไหม ปิดแน่นไหม แล้วก็แกะล้างยากไหมยังไง เพราะว่าบางคนจะเป็นซีเรียสเรื่องฝาที่พอไม่ได้แกะล้างแล้วมันจะเป็นเชื้อราดำๆข้างในเนาะ อ่ะ มาดูว่าด้านในเป็นแบบนี้ทุกคน เห็นไหมเอ่ย ซึ่งด้านในเป็นแบบนี้นะคะ สามารถถอดออกมาได้ เดี๋ยวเพนจะถอดให้ดูทั้งสองไซส์เลยนะ อ่ะ บีบตรงนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ อยากให้ทุกคนได้ดูชัดๆว่า นี่ค่ะ เห็นไหม ว่ามันบีบได้ แล้วก็บีบ ขออนุญาต ต้องออกแรง ทุกคน มันบีบออกได้จริงๆ แต่ว่าขอใช้แรงหน่อย จริงๆ มัน มันออกได้จริงๆ นี่ เห็นไหมทุกคน บีบให้ตัวสลัก อ่ะ เดี๋ยวให้ดู ตรงเนี้ยมันจะมีสลักที่มันเกยกับขอบ ตรงนี้อยู่ที่เหมือนมันล็อกไว้อะเนาะ ให้มันคงอยู่ในรูนี้ได้นะคะ แต่พอเราบีบ เราบีบ เราบีบอย่างนี้ เราบีบให้มันแบบเล็กลง แล้วก็มันก็จะได้หลุดเข้าไปในรูนะ ซึ่งตอนนี้เพนบีบแล้วก็หลุดเข้าไปแล้ว นี่นะคะ เสร็จปุ๊บเราก็ดันออกไป ปึ๊บ นี่หลุดมาเป็นแบบนี้เลยทุกคน อ่ะ ให้ดูสลักกันชัดๆ ประมาณนี้ นะคะ แบบนี้นะ คราวนี้พอมันหลุดออกมาอย่างนี้แล้วทุกคนก็ล้างกันสบายๆแล้วเนาะ ตรงนี้ก็สามารถถอดล้างได้นะคะ ล้างตามซอกตามอะไรได้นะคะ หรือว่าจะล้างในรูตรงนี้ให้สะอาดนะคะ นี่ก็คือล้างได้ก็คว่ำไว้นะคะ ส่วนตัวนี้เราก็สามารถล้างตรงรูตรงนี้ได้ ทำให้บริเวณตรงนี้ไม่เกิดเชื้อรา หรือบริเวณตรงนี้ไม่เกิดเชื้อราดำๆ เหมือนถ้าเป็นรุ่นอื่นๆ อย่าง อย่าง อย่างเพื่อนอ่ะ จะใช้แก้วเยติอ่ะกินเหล้าทุกวัน เป็นแก้วเยติใหญ่ๆอะนะ เออ ของเขาจะเป็นฝาแบบ ไม่ใช่ฝาแบบนี้ จะเป็นฝาที่แบบเหมือนเปิดขึ้นอ่ะ อันนั้นคือเขา มัน มันแกะออกมาไม่ได้ อันนั้นก็คือจะมีเชื้อราอยู่นะคะ เขาก็ ดื่มเหล้าพร้อมราเข้าไปนะ <laughs> อ่ะ แต่รุ่นนี้แกะได้นะคะ แบบนี้เลยทุกคน มา เดี๋ยวเพนแกะอันนี้ให้ดูอีกอันหนึ่งนะ นี่ บีบแล้วก็ดันเข้าไป แบบนี้นะทุกคน แล้วก็ดึงออกมา อุ๊ย อุ๊ยแม่ นี่นะคะ แบบนี้ แก้วรุ่นนี้ต้องระวังนะ ตกไม่แตกแต่บุบเด้อ เคยมีคน เอ่อ ในกลุ่ม เอ่อ Starbucks นะ เคยมีรอยบุบนะ เขาก็เอามาโชว์กันนะ แต่ของเพนยังไม่เคย เพราะว่ายังไม่เคยได้ใช้อันไหนเลย เดี๋ยวว่าวันหนึ่งถ้าเจอสีที่แบบต้องตัดสินใจเลือกจะเอามาให้ทุกคนได้โหวตกัน สอบถามความเห็นของทุกคน นี่เรียบร้อย อ่ะ สมมุติว่าเราล้างเสร็จแล้ว แห้งแล้ว แล้วเราจะเอาเสียบคืน แล้วก็ เสียบปกติเลยทุกคน นี่ กรึกเดียว เข้าบึช เรียบร้อย หมุนได้ตามปกติ แตนแตนแตน แบบนี้นะคะ อ่ะ ต่อไปนี้ก็เหมือนกัน เวลาใส่เพนจะเล็ง เอ่อ รูหลอดให้ตรงกับรูกระดกดื่มตรงนี้นะคะ ก่อน แบบนี้นะ แล้วก็ดันเข้าไป แบบนี้นะ แล้วก็ดันเข้าไป หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะ ทำไมนี้ดันไม่ลงอ่ะ ทุกคน เพนดันจากข้างในอ่ะ มันต้องใส่ข้างนอก อ่ะ ง่าวแล้วหนึ่งนะ เออ ไม่ตัดออกเลยนะ ตรงเนี้ยเก็บไว้ให้ทุกคนดูว่า จะได้แบบไม่งง เผื่อมีใครจะโป๊ะเหมือนกัน พลาดเหมือนกัน อ่ะ แบบนี้ดันแล้วหนึ่ง นี่กรึก กรึกดังมากนะคะ เรียบร้อยนะคะ แค่นี้เราก็สามารถทำความสะอาดฝารุ่นนี้ได้อย่างสะดวกสบาย สำหรับใครที่คิดจะซื้อรุ่นนี้ก็ดูไว้เนาะว่ามันแกะได้นะคะ ที่คอมเมนต์ที่ถามเข้ามาเพนก็ทำคลิปไขความกระจ่างให้แล้วนะคะ แล้วก็ยินดีนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าใครที่สงสัยเรื่องแก้วตัวไหน ถ้าเพนมีเพนจะเอามาทำคลิปให้ดูแบบนี้ เผื่อใครกำลังเล็งจะซื้อจะได้ประกอบการตัดสินใจซื้อเนาะ เพราะเอาจริงๆแก้วไม่ได้ถูกนะคะ แก้วก็แพงนะ เนี่ยไซส์ยี่สิบออนซ์เนี่ย หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะแม่ นะ ส่วนไซส์เล็ก หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เนี่ย ก็ ดีใจที่ทุกคนก็แบบ เอ่อ หาข้อมูลก่อนซื้อเนาะ จะได้ไม่ต้องแบบ เออ ซื้อมาแล้ว อ้า ไม่ชอบฝาแบบนี้ ปิดไม่สนิทเว้ย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่สอบถามเข้ามา และจะพยายามตอบคำถามให้ ถ้าแบบแบบเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆก็อาจจะเม้นตอบใต้คลิปเลย แต่ถ้าเป็นเรื่องที่คิดว่า เออทำให้ทุกคนรู้ด้วยดีกว่า เพนก็จะเป็นทำเป็นคลิปแบบนี้ให้กันนะคะทุกคน ยังไงมีข้อสงสัยอะไร หรืออยากชมคลิปอะไรแบบไหนนะคะ คอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเพนจะพยายามทำคลิปให้นะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ หรือใครว่างใครเหงาก็คอมเมนต์คุยเป็นเพื่อนกันหน่อยนะคะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณนะ